สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเย็นนะคะ ตอนเย็นเนาะ นี่ ปลาเผาจ้า เอ้ยไม่ใช่ปลานึ่ง ปลานึ่งนึ่งปลา นี่มีสมุนไพรด้วยนะจ๊ะ ขิง แล้วก็มีผักนึ่ง ผักนึ่ง แล้วก็สตอขิงสด ผักชีไว้เรื่อย แล้วก็ผักกาดดอกนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ปลาเผาก็มีนะจ๊ะ ปลาเผาแซ่บแซ่บควันอุยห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 ุย ปลาเผายังไม่สุกเนาะ ใกล้จะสุกแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ